ที่ผ่านมาจะซ้อมรบใกล้เคียงพื้นที่การใช้ลำโพงก็แล้วนะครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้เคลื่อนไหวชาวเกาหลีใต้ ส่งใบปลิวมีข้อความประณามการสืบทอดอำนาจของผู้นำเกาหลีเหนือคิม จองอึนด้วยและ ยั่วยุด้วยการใช้ลักษณะแบบนี้เห็นพร้อมกันนะครับใช้บอลลูนแล้วผูกใส่ข้อความให้ลอยไปฝั่งเกาหลีเหนือนี่เข้าใจคิดนะครับ
โอ้โฮค่ะ ถุงเบ้อเริ่มเลย
แล้วไปโจมตีโดยตรงเลยแหละครับ
ค่ะ
ซึ่ง ผู้ที่เป็นผู้เคลื่อนไหวบอกว่าต้องการส่งสารข้ามไปเกาหลีเหนือนี่ไม่ใช่ทำครั้งแรกทำหลายครั้งนะครับเมื่อเร็วๆนี้ผู้นำสูงสุดของคิม จองอึนก็ไปดูแลการซ้อมรบทดสอบเครื่องยนต์ สำหรับ ดูยุทธ กำลังพลของเกาหลีเหนือนะครับและถ้าข่าวนี้เป็นจริงแสดงว่าเกาหลีเหนือกำลังมีพัฒนาการทางด้านอวกาศและนี่เป็นจุดที่กังวลอีกครั้งหนึ่งสำหรับการพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปของเกาหลีเหนือครับ